สวัสดียามเย็นนะคะ ลูกศิษย์ทุกคนนะคะอมาริสามารายงานตัวนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 นะคะ เดือนพฤศจิกาปี 2563 ทักทายทุกคนนะคะ วันอาทิตย์ยามเย็น พรุ่งนี้ก็วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็วันจันทร์โอเคตามนั้นเนาะ วันเมื่อวานดาวพฤหัสย้ายอาจารย์ก็ได้ไหว้เรียบร้อย แล้วช่วงนี้เป็นช่วงของ พระแม่รัศมีมาค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์มาเลยจะแหมทวงด้วยนะ300แล้ว เอาละค่ะ ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระแม่รัศมีเทวีแห่งทรัพย์ จงช่วยโปรดประทานพรให้กับทุกท่านที่ เกิดทุกวัน วันนี้อาจารย์อมริสาเป็นตัวแทนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเปิดคำว่าโชคดีทรัพย์ดีและเงินดี ให้กับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนที่จะเปิดไพ่ขอบคุณนะคะ สา100ดวงดวงดาว เอาละนะคะ วันอาทิตย์คะ อำนาจของพระแม่รัศมีเทวีแห่งโชค ขอคำว่าโชคดีทรัพย์ดีเงินดีจงบังเกิดกับคุณนะคะ มาจาก ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เลขของคุณและความเป็นไปได้สำหรับคุณ ว้าว วันอาทิตย์นะคะ บ้านเลขที่จะส่งผลให้คุณมีโชค บ้านเลขที่จะส่งผลให้คุณมีโชค แล้วเลขของคุณคือเลข6 6 นะคะ บ้านเลขที่ของคุณหรือเลขประจำตัวของคุณในวันพรุ่งนี้คือเลข 6 และเลข 6นะคะ มาค่ะ ต่อไปท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สาสำหรับดวงดาวขอบคุณมากโบวี่ขอบคุณน้องอีกคนนึงนะคะ ที่ส่งดาวให้อาจารย์ในวันนี้นะ มาค่ะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระแม่รัศมีเทวีแห่งทรัพย์และเทวีแห่งโชค จงช่วยโปรดประทานพรให้คนที่เกิดในวันจันทร์ อมริสาขอเป็นตัวแทนเบิกคำว่าโชคดี เบิกคำว่าทรัพย์ดี เบิกคำว่าเงินดี ให้กับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาวันจันทร์ นะคะ วันจันทร์ขอให้โชคดีและมีโชคท่านที่เกิดในวันจันทร์เลขประจำตัวของคุณเลขที่1 4ค่ะ 9 ค่ะ นะคะ เลขของคนที่เกิดในวันจันทร์มีเลข 4 และเลข 9ระวัง 9 กลับหัวนะคะ 4 กับ 9 นะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ท่านที่เกิดในวันอังคารจ้ะ ขอให้ทุกท่านและโชคดี โอเค มาค่ะ วันอังคาร ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระแม่รัศมี เทวีแห่งโชคและเทวีแห่งทรัพย์ อมริสาขอเป็นตัวแทนของท่านที่เกิดในวันอังคาร ขอเบิกคำว่าโชคดี ขอเบิกคำว่าทรัพย์ดี ขอเบิกคำว่าเงินดี ให้กับท่านที่เกิดในวันอังคาร วันอังคาร ดูสิ ตัวเลขของคุณคืออะไร วันอังคารคุณได้เลข 7 ค่ะ เงินเต็มเป๋าเลยนะ วันอังคาร 7 9 ค่ะ คนวันอังคารได้เลข 7 กับเลข 9 นะจ๊ะ เอาละ ต่อไป ท่านที่เกิดพุธกลางวันมา พุธกลางวัน พุธกลางวัน วันอาทิตย์พูดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาย้อนฟังใหม่นะ ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระแม่รัศมีเทวีแห่งทรัพย์และเทวีแห่งโชค อมริสาขอเป็นตัวแทนของคนที่เกิดพุธกลางวัน ขอเบิกคำว่าโชคดี ขอเบิกคำว่าทรัพย์ดี ขอเบิกคำว่าเงินดี ให้กับคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน มาค่ะ พุธกลางวัน พุธกลางวันมีเลข1ตัวเดียวนะคะ พุธกลางวันสวดมนต์เยอะๆ สุขภาพไม่ค่อยดีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพุธกลางวันต้องดูแลตัวเองนิดนึง มีเลข1ตัวเดียว แล้วเสี่ยงโชคแบบเบาๆนะคะ เพราะว่าประตูโชคลาภยังไม่เปิดนะจ๊ะ ใจเย็นๆ พุธกลางวันจะได้ในเรื่องของการงานมากกว่าโชคลาภนะคะ ต่อไป พุธกลางคืนค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ทิพย์นะคะ แม่ทิพย์ บอกว่าคิดถึง คิดถึงเช่นกันจ้ะแม่นะคะ พุธกลางคืน พุธราหูมาค่ะ ด้วยอำนาจบารมี เทพเจ้าราหู พระแม่รัศมีเทวีแห่งทรัพย์ จงช่วยโปรดประทานพรให้ผู้ที่เกิดพุธกลางคืนหรือพุธราหู ขอเบิกคำว่าโชคดี ขอเบิกคำว่าทรัพย์ดี ขอเบิกคำว่าเงินดี ให้กับคนที่เกิดพุธราหู นะคะเพื่อนถามก็ช่วยตอบกับเพื่อนนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะทวนให้ฟังอีกหนึ่งรอบพุธราหูเลขที่คุณได้6ค่ะ3ค่ะ พุธราหูคุณได้เลข6กับเลข3นะจ๊ะ ต่อไปพฤหัสมา FC อุทัยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก FC อุทัยให้หัวใจมารัวเลยขอบคุณนะคะ พฤหัสบดีดาวพฤหัสเพิ่งย้าย ดาวพฤหัสเพิ่งย้าย คลายทรัพย์ให้กับลูกกับหลานนะจ๊ะ เริ่มหน้าบารมีแห่งดาวพฤหัสดาวราชครู พระแม่รัศมีจงช่วยโปรดประทานพรให้กับท่านที่เกิดในวันพฤหัส ขอเบิกคำว่าโชคดี ขอเบิกคำว่าทรัพย์ดี ขอเบิกคำว่าเงินดี ให้กับท่านที่เกิดในวันพฤหัสทุกทุกคน มา ดาวพฤหัสคิดว่าจะมีเลขอะไร วันพฤหัสบดีเลขที่คุณได้2ค่ะ4ค่ะ1ค่ะ วันพฤหัสบดีเลขที่คุณได้คือเลข2 4 1ค่ะ โอเคนะวันพฤหัส ต่อไปวันศุกร์จ้า เดี๋ยวรอเลขสรุปนะคะ ด้วยอำนาจบารมีแห่ง พระแม่รัศมีจงช่วยโปรดประทานพรให้กับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเบิกคำว่าโชคดี ขอเบิกคำว่าทรัพย์ดี ขอเบิกคำว่าเงินดีให้กับท่านที่เกิดในวันศุกร์ทุกคน สวัสดีจ้าแจ๊ดสายเทพนะคะบอกเพิ่งมาครับโอเคยังทัน วันศุกร์นะคะเลขประจำตัวของคุณที่คุณได้5ค่ะ5ค่ะ นะคะคนที่เกิดในวันศุกร์เลขประจำตัวของคุณคือเลข5และเลข5เอาละเสาร์จ้ะ ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์ปู่พญานาคทุกๆตระกูลขออมริสาเบิกทรัพย์จากพระนารายณ์เบิกทรัพย์จากพระแม่รัศมีและเบิกทรัพย์จากองค์ปู่พญานาคทุกๆตระกูลขอเบิกคำว่าโชคดี ทรัพย์ดี และเงินดี ให้กับท่านที่เกิดในวันเสาร์ วันเสาร์ เลขของคุณ8 8ตัวเดียว จ้า8มันตัวเดียวแต่อันนี้มันคือกำลัง7เพราะฉะนั้นตัดให้8 7วันเสาร์ มาเลขสรุปแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะ ถือว่าวันนี้เป็นช่วงของเทศกาลพระแม่ปาราวดีพระแม่รัศมีนะคะเป็นการไหว้พระแม่เพราะฉะนั้นเคล็ดลับนะคะที่อาจารย์จะให้ก่อนที่จะเปิดเลขสรุปเนาะถ้าเกิดว่าใครบูชาพระแม่รัศมีอยู่ที่บ้านนะคะหรือมีองค์พระแม่รัศมีหรือคุณไม่ได้มีองค์พระแม่รัศมีเป็นรูปภาพหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้คุณระลึกถึง เบิกทรัพย์กับท่านนะคะ ถ้าทำได้เนาะแค่คุณจุดเทียนนะคะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรแต่ถ้ามีจุดเทียนสีชมพูนะคะหรือสีแดงก็ได้ถวายกับองค์พระแม่เนาะจะเสร็จแล้วนะคะ โอมรัศมีเจมาตาขอพรพระแม่รัศมีจงช่วยโปรดประทานพรเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดสิ่งดีให้กับชีวิตนะคะคุณสามารถไหว้แม่รัศมีได้ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้และพรุ่งนี้นะคะ3วันนี้คุณสามารถขอพรองค์พระแม่รัศมีได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่เราได้มานั่งพูดคุยกันนะคะด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระแม่รัศมีเทวีแห่งทรัพย์เทวีแห่งโชคลาภเทวีแห่งมหาสมบัติ วันนี้อมริสาขอเป็นตัวแทนของทุกผู้ทุกนามขอเบิกทรัพย์จากพระแม่รัศมีผู้ที่เมตตากับมนุษย์ขอให้ไพ่เป็นสื่อกลางในเรื่องของการเปิดคำว่าโชคเปิดคำว่าทรัพย์เปิดคำว่าอุดมสมบูรณ์อมริสาขอพลัง แห่งความดีนี้จงเปิดคำว่าโชคดี จงเปิดคำว่าทรัพย์ดี จงเปิดคำว่าเงินดีให้กับตัวอมริสาและลูกศิษย์ทุกผู้ทุกนามขอให้มีโชคมีลาภมีคำว่าอุดมสมบูรณ์ในวันพรุ่งนี้นะคะเบิกทรัพย์จากพระแม่รัศมีเรามาดูเลขสรุปด้วยกัน ด้วยสถิติวันจันทร์นะคะเมื่อตัวเลขออกวันจันทร์กำลังวันคืออะไรคะวันจันทร์ ไม่รู้ กำลังวันคือ2 เลขสรุปในวันพรุ่งนี้เลขที่ออก 1 5 เลขสรุปในวันพรุ่งนี้มีเลข 1 และเลข 5 นะคะวันพรุ่งนี้เนาะเลขที่คุณได้ที่อาจารย์ได้นะคะคือเลข 1 และเลข 5 เลขสรุป โอเค เนาะช่วยกันนะคะช่วยกันพิมพ์แล้วก็ช่วยกันบอกเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณลูกศิษย์ทุกๆคนอาจารย์เชื่อนะคะว่าก่อน จะสิ้นปีลูกศิษย์ของอาจารย์หลายคนจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นผลบุญที่คุณสร้างอาจารย์ขอเบิกบุญให้กลับกลายมาเป็นทรัพย์ย้อนกลับไปหาลูกศิษย์ของทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีโชคเพื่อจะได้ต่อยอดบุญนะคะแล้วก็ได้ดำรงชีพสืบต่อไปขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆดวงดาวที่ส่งให้ขอบคุณจากหัวใจขอให้ทุกคนโชคดีและมีโชคอย่าลืมนะคะการทำงานเป็นสิ่งที่ดีที่สุดโชคลาภนั้นคือการได้มาจากบุญเก่าด้วยวันนี้อมริสาต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ